せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่156 หลังหลี่ซิวเหยาได้ยินเรื่องนี้ ก็บอกให้ฉีหมิงนำป้ายคำสั่งของเขาไปค่ายทัพเกราะทมิฬแล้วสั่งเคลื่อนทัพติดอาวุธเต็มอัตรา2กองให้ตามเขาเข้าวังทันที ซ้ำที่นอกวังก็ยังมีแม่ทัพคนสนิทของเขานำทหารนับพันมารอท่าอยู่ด้วย ต่อให้ต้องล้อมวังวันนี้หลี่ซิวเหยาก็ต้องพาภรรยาและบุตรชายของตนเองออกจากวังโดยที่ไม่ได้รับความเสียหายแม้แต่ปลายผมให้ได้ ในอดีตหลี่ไทเฮาไม่เคยเห็นขบวนรบใหญ่เท่านี้มาก่อน แม้แต่ในคืนที่อดีตฮ่องเต้สวรรคต นางก็ปิดประตูตำหนักแน่น นั่งกอดบุตรชายของตนอยู่ในตำหนัก เรื่องที่ด้านนอกเป็นหลี่ซิวเหยาจัดการทั้งหมด นางแค่รอให้หลี่ซิวเหยาส่งคนมาเคาะประตูตำหนักนาง นางถึงได้อุ้มบุตรชายของตนไปครองพระราชบัลลังก์ในท้องพระโรงใหญ่ที่ฝ่ายหน้า รับการถวายบังคมจากเหล่าขุนนางเท่านั้นเอง ดังนั้นพอมองเห็นทหารจำนวนมากในชุดเกราะเต็มยศยืนถืออาวุธอยู่ในตำหนักนาง นางก็รู้สึกกลัวขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ ได้ยินคำบีบคั้นขู่เข็ญจากหลี่ซิวเหยา หลี่ไทเฮาก็พยายามสงบสติอย่างสุดกำลัง จากนั้นก็ยิ้มพลางพูดว่า อันที่จริงก็ไม่ได้มีเรื่องอะไร ก็แค่ข้ารู้สึกถูกชะตากับน้องสะใภ้และในใจก็ชอบคังเอ๋อถึงได้เรียกพวกนางสองแม่ลูกมานั่งในตำหนักพูดคุยกับข้าสักหน่อยเท่านั้นเอง ไทเฮาทรงคุยเรื่องที่ต้องการคุยกับภรรยาของกระหม่อมจบแล้วหรือไม่ เสียงของหลี่ซิวเหยาไม่มีความอ่อนโยนแม้แต่กระผีกเดียว ราวกับเป็นน้ำแข็งที่อยู่ใต้ชายคาในเดือน12อันเป็นฤดูหนาวจัดก็มิปาน ทั้งเย็นอย่าเยือกทั้งแหลมคม หากทรงคุยจบแล้ว กระหม่อมจะรับภรรยาและบุตรชายออกจากวังกลับจวนตอนนี้เลย แม้ตอนแรกหลี่ไทเฮาจะคิดใช้สันหยวนและคังเอ๋อมาเป็นตัวประกันในวังเพื่อจะได้หน่วงเหนี่ยวหลี่ซิวเหยาแต่นางคิดไม่ถึงว่าหลี่ซิวเหยาจะกล้านำทหารบุกตรงเข้ามาทวงคนถึงในตำหนักนางเช่นนี้เวลานี้นางมีหรือจะยังกล้าไม่ปล่อยคน อันที่จริงปล่อยหรือไม่ปล่อยก็ไม่ใช่นางเป็นคนตัดสินใจอยู่แล้วหลี่ไทเฮาได้แต่ยิ้มอย่างกลืนไม่เข้าคายไม่ออก คุยจบแล้วเจ้าพาพวกนางแม่ลูกกลับจวนไปได้เลยหลี่ซิวเหยาไม่ได้ทำความเคารพหลี่ไทเฮาเพียงกอดคังเอ๋อไว้ในอ้อมแขนอีกทั้งจับมือเซินหยวนไว้แน่นแล้วหันหลังเดินออกนอกห้องทัพเกราะทมิฬทั้งสองกองที่เขานำมาก็เดินตามหลังเขาออกไปข้างนอกเช่นกันครั้นหลี่ซิวเหยาทั้งคณะจากไปแล้วหลี่ไทเฮาก็ทนไม่ไหวอีกกลับลงไปนั่งบนตั่งด้วยร่างอันสั่นเทาหลี่ซิวเหยาถึงกับนำทัพเกราะทมิฬตรงดิ่งมาถึงในตำหนักบรรทมของนางได้อย่างราบรื่นไร้อุปสรรคอำนาจของเขาในตอนนี้มีมากเท่าไหร่กันแน่หลี่ไทเฮารู้สึกว่าตนเองประเมินหลี่ซิวเหยาต่ำไปมากอย่างที่สุดเกรงว่าเรื่องที่ก่อนหน้านี้นางปรึกษาหารือกับขุนนางใหญ่ไม่กี่คนนั้นเขาก็รู้แล้วเช่นกันสาเหตุที่อดทนไม่ระเบิดออกมาก็เพียงเพราะยังไม่ถึงเวลาเท่านั้นกระมังเห็นได้ชัดยิ่งว่าวันนี้นางยั่วโทสะเขาเข้าแล้ว ข้ายังสามารถเป็นไทเฮาต่อไปได้อีกนานเท่าไหร่กันแน่บุตรชายของข้ายังจะสามารถเป็นฮ่องเต้ไปได้อีกนานเท่าไหร่หลี่ไทเฮาคิดถึงตรงนี้สีหน้าก็อดจะสลดลงไม่ได้ เป็นอย่างที่หลี่ไทเฮาคิดนางยั่วโทสะของหลี่ซิวเหยาเข้าแล้วจริงๆขณะหลี่ซิวเหยาเดินออกจากประตูตำหนักไทเฮาก็สั่งฉีหมิงเสียงเข้ม เจ้านำทัพเกราะทมิฬกองหนึ่งไปเฝ้าประตูตำหนักนี้ไว้ไม่ว่าใครก็ห้ามเข้าออกตามอำเภอใจฉีหมิงรีบรับคำอย่างเคารพนอบน้อมหลี่ซิวเหยาถึงได้พาเซินหยวนและคังเอ๋อออกจากวังภายใต้การคุ้มกันจากทหารทัพเกราะทมิฬอีกกองหนึ่งทหารนับพันที่นอกประตูวังหลี่ซิวเหยาก็มิได้มีท่าทีจะถอนกำลังออกไปเพียงสั่งแม่ทัพใหญ่คนสนิทของตนเองให้เฝ้าประตูวังไว้หลังถ่ายทอดคำสั่งห้ามผู้ใดเข้าออกเด็ดขาดเจ็ดเขาถึงอุ้มคังเอ๋อและประคองเซินหยวนขึ้นรถม้าไปตลอดทางที่ออกจากวังเมื่อครู่นี้เซินหยวนให้หลี่ซิวเหยาจูงมือเดินอย่างน่ารักว่าง่ายอย่างที่สุดฟังเสียงเข้มของเขาออกคำสั่งต่อผู้ใต้บังคับบัญชาโดยที่นางไม่ได้พูดอะไรแม้แต่คำเดียวระหว่างการสั่งการทั้งหมดนี้หลี่ซิวเหยาดูสงบเยือกเย็นยิ่งทว่ายามเข้ามาด้านในรถม้าแล้วนางก็ถูกเขาดึงเข้าไปกอดในอ้อมแขนแน่นทันทีคังเอ๋อเองก็ถูกหลี่ซิวเหยากอดไว้แน่นเช่นกันคงเพราะหลี่ซิวเหยากอดแน่นเกินไปคังเอ๋อรู้สึกไม่สบายตัวจึงผลักเขาออกพลางพูดว่า ท่านพ่อ ปล่อย ปล่อย แต่หลี่ซิวเหยามิได้ปล่อย ยังคงกอดสองแม่ลูกไว้แน่นเช่นเดิม เมื่อครู่หลี่ซิวเหยาถูกทำให้ขวัญผวาแล้วจริงๆ แม้ยามนี้เซินหยวนแม่ลูกจะถูกเขากอดไว้ในอ้อมแขนแน่น เขาก็ยังคงรู้สึกเสียวสันหลังเหลือประมาณ กลับเป็นเซินหยวนยกมือตบหลังหลี่ซิวเหยาเบาๆ กล่าวเสียงนุ่มว่า ท่านไม่ต้องกลัว ไม่เป็นอะไรแล้ว ตอนนี้ข้ากับคังเอ๋อล้วนยังอยู่ข้างกายท่านอย่างปลอดภัยดี หลี่ซิวเหยากอดพวกนางอีกครู่หนึ่งถึงได้คลายมือออกทว่าคิ้วพาดยาวทั้งสองข้างของเขายังคงมุ่นเป็นปม สีหน้าอึมครึม โดยไม่ได้พูดอะไร คล้ายกำลังคิดเรื่องที่สำคัญยิ่ง เซินหยวนพอจะเดาออกเลาๆว่าหลี่ซิวเหยากำลังคิดสิ่งใด ด้วยเหตุนี้นางจึงอุ้มคังเอ๋อไว้บนตักอย่างสงบ ไม่ไปรบกวนหลี่ซิวเหยาจวบจนพวกเขาสามคนหนึ่งครอบครัวมาถึงบ้านแล้ว คิ้วพาดยาวของหลี่ซิวเหยาก็ยังขมวดมุ่นไม่ได้คลายออกแม้แต่นิดเดียว หลังกินอาหารเย็นเสร็จเซินหยวนก็เรียกแม่นมมาอุ้มคังเอ๋อไปนอนในเรือนข้างฝั่งตะวันออก จากนั้นนางก็เดินไปนั่งลงข้างหลี่ซิวเหยา ยื่นมือไปจับมือเขาก่อนเอ่ยถามเสียงเบา ท่านกำลังคิดอะไรอยู่ในใจ หลี่ซิวเหยามองเซินหยวนไม่ได้ตอบอะไร เซินหยวนจึงเอ่ยว่า เรื่องในวันนี้ทำให้ท่านตกใจแล้ว ในใจข้ารู้ดีว่าท่านอยากปกป้องข้ากับคังเอ๋อ ดังนั้นไม่ว่าในวังมีเรื่องอะไร ท่านก็ไม่เคยปล่อยให้พวกข้าแม่ลูกเข้าวัง หากท่านตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าจะทำเรื่องใด ท่านก็ทำไปได้เลย ทั้งชีวิตยาวนานเพียงนี้ ข้ารู้สึกว่ายังใช้ชีวิตไม่พอ ข้าเองก็อยากจะอยู่กับท่านไปจนแก่ชรา มองดูคังเอ๋อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ไปพร้อมกับท่าน เซินหยวนเข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้ของพวกตนดี อย่างไรฮ่องเต้น้อยก็ต้องเติบใหญ่ขึ้นสักวัน ถึงเวลานั้นหลี่ซิวเหยาจะทำอย่างไร ตอนนั้นถึงเขาคืนอำนาจบริหารบ้านเมืองให้ฮ่องเต้น้อย แต่เกรงว่าพวกตนทั้งครอบครัวคงไม่มีทางมีจุดจบที่ดีได้ ดังนั้นพวกตนจึงไม่มีทางเลือก หลี่ซิวเหยาได้ยินเช่นนี้ ก็ยื่นมือมาโอบเซินหยวนเข้าสู่อ้อมแขน สีหน้าพลันเด็ดเดี่ยวขึ้นมา คล้ายว่าตัดสินใจเรื่องอะไรได้แล้วอย่างไรอย่างนั้น หยวนหยวน หลี่ซิวเหยาจูบเรือนผมนาง ถามนางเสียงเบา หากข้าไปทำเรื่องทรยศสมควรโดนโทษหนักเข้ากระทั่งคนทั่วทั้งใต้หล้าล้วนก่นด่าข้าในใจเจ้าจะมองข้าอย่างไรคนทั่วทั้งใต้หล้านี้จะมองเขาอย่างไรอันที่จริงเขาไม่ได้ใส่ใจสักนิดแต่ที่เขาใส่ใจคือในใจเซินหยวนจะมองเขาอย่างไรต่างหากเล่านี่ก็คือสาเหตุที่เขาตัดสินใจไม่ได้ตลอดมามิหนำซ้ำจากอำนาจควบคุมที่เขามีต่อราชองครักษ์ในวังและกองกำลังรักษาเมืองในปัจจุบันเรื่องบางเรื่องนั้นกระทำได้ง่ายดายยิ่งนักเหมือนที่เซินหยวนพูดหลี่ซิวเหยาต้องการปกป้องนางกับคังเอ๋อเขาหวังให้พวกตนทั้งครอบครัวสามารถอยู่ด้วยกันอย่างมั่นคงปลอดภัยได้ชั่วชีวิตเขาไม่อยากให้เกิดเรื่องอย่างในวันนี้ขึ้นอีกและเขาก็ไม่อยากให้เซินหยวนกับคังเอ๋อใช้ชีวิตเหมือนอยู่บนแผ่นน้ำแข็งบางร่วมกับเขาไปทุกวันไม่อาจให้ภายภาคหน้าพบจุดจบที่ไม่ดีด้วยหลี่ซิวเหยาคิดว่าต่อให้เซินหยวนคัดค้านเรื่องนี้เขาก็ยังต้องทำให้ได้คิดไม่ถึงว่าเซินหยวนจะยื่นสองมือมาจับหน้าของหลี่ซิวเหยาไว้มองเขาด้วยสีหน้าจริงจังพูดอย่างหนักแน่นว่า ท่านเป็นสามีของข้า ข้าเป็นภรรยาของท่าน ท่านต้องการทำอะไร แม้จะเป็นเรื่องทรยศสมควรโดนโทษหนักเพียงไร ข้าที่เป็นภรรยาก็ยังจะสนับสนุนท่าน ต่อให้คนทางใต้หล้าล้วนก่นด่าท่านแล้วอย่างไร ท่านยังคงเป็นที่พึ่งที่มั่นคงแข็งแรงที่สุดของข้ากับคังเอ๋อเสมอ พวกเราทั้งครอบครัวล่มหัวจมท้ายด้วยกัน ดังนั้นหากในใจท่านต้องการทำสิ่งใดก็ทำไปได้เลย ข้ากับคังเอ๋อล้วนจะสนับสนุนท่านอยู่เบื้องหลัง หลี่ซิวเหยาตื้นตันใจ เขาก้มหน้าลงจูบหน้าผากเซินหยวน กล่าวเสียงกระซิบว่า หยวนหยวน ข้าดีใจเหลือเกินที่ได้แต่งงานกับเจ้า หากคนเรามีชาติหน้า ข้าก็หวังว่าชาติหน้าเจ้าจะยังคงเป็นภรรยาของข้า ข้ายังคงเป็นสามีของเจ้า เซินหยวนอิงแอบในอ้อมแขนของหลี่ซิวเหยา ได้ยินดังนี้นางก็ตื้นตันใจมากเช่นกัน ชะงักไปเล็กน้อย นางก็พูดยิ้มยิ้มว่า คังเอ๋อก็ด้วย หากมีชาติหน้า หวังว่าเขาจะยังเป็นลูกของพวกเรา หลี่ซิวเหยาพยักหน้าอย่างจริงจัง ยกมือโอบนางเข้ามาในอ้อมอก พวกเขาทั้งครอบครัวจะต้องได้อยู่ด้วยกันไปทุกชาติทุกภพ ไม่ว่าอะไรก็ไม่อาจแยกพวกเขาไปจากกันได้ พงศาวดารบันทึกว่า รัชศกเต๋อเจาปีที่สองในฮ่องเต้น้อย สามกองกำลังใหญ่พลันก่อกบฏ สนับสนุนหลี่ซิวเหยาผู้เป็นแม่ทัพใหญ่ขึ้นเป็นฮ่องเต้ ฮ่องเต้น้อยถูกบังคับสละพระราชบัลลังก์ย้ายออกนอกวังพร้อมหลี่ไทเฮาผู้เป็นมารดา หลี่ซิวเหยาครองราชย์ต่อ เปลี่ยนรัชศกเป็นเฉิงคัง ขนานพระนามว่าเฉิงคังตี้ ตลอดรัชศกเฉิงคัง ฝ่ายในมีฮองเฮาเพียงหนึ่งพระองค์ มิมีสนมชายา ฮ่องเต้ฮองเฮาปฏิพัทธ์รักใคร่ มีพระราชโอรสสองพระองค์ และพระราชธิดาหนึ่งพระองค์ จวบจนเฉิงคังตี้มีพระชนมพรรษาได้58 ฮ่องเต้ฮองเฮาสวรรคตพร้อมกัน หลี่คังหนิงพระราชโอรสองค์โต สืบทอดพระราชบัลลังก์เป็นฮ่องเต้ หลี่คังอันพระอนุชาเป็นจิ้นอ๋อง หลี่คังอีพระขนิษฐาเป็นองค์หญิงใหญ่หูหยาง ตอนพิเศษ1 บุพเพในชาติก่อน นอกจากมารดา ตั้งแต่เล็กจนโต หลี่ซิวเหยาก็ไม่เคยใส่ใจผู้ใด แต่วันนี้หลังกลับมาจากวัดเฉิงเอิน ในใจเขากลับลืมแม่นางน้อยแสนรั้นผู้นั้นไม่ลงเสียที เขาก้มหน้ามองผ้าเช็ดหน้าที่ตนเองกำแน่นอยู่ในมือ นี่เป็นผ้าเช็ดหน้าสีชมพู เนื้อผ้าเป็นผ้าไหมหางโจว ให้สัมผัสนุ่มลื่น มุมหนึ่งปักลายกล้วยไม้ไว้กอหนึ่ง ถ้าว่าปักได้ไม่ดีเอาเสียเลย ฝีเข็มหยาบยิ่ง ที่ข้างๆยังมีอักษรคำว่าหยวนปักไว้อย่างบูดเบี้ยวด้วย หลี่ซิวเหยากำผ้าเช็ดหน้าผืนนี้แน่น ในสมองนึกถึงสายตาดื้อรั้น ยามแม่นางน้อยผู้นั้นกัดริมฝีปากมองเขาเมื่อตอนกลางวันขึ้นมาอีกครั้ง ในใจเขาอดจะรู้สึกละอายใจอยู่เล็กน้อยไม่ได้ อันที่จริง เวลานั้นแม่นางน้อยผู้นั้นก็หวังดีกับเขา เห็นเขาร้องไห้ก็เรียกเขาว่าพี่ชาย ซ้ำยังยื่นผ้าเช็ดหน้าของตนเองมาให้เขาเช็ดน้ำตาอีก แต่เขาถึงกับไม่รู้จักซาบซึ้งใจในความหวังดีของผู้อื่น ถลึงตาใส่นางอย่างดุร้าย กับตะเพิดไล่ให้นางไสหัวไปไม่พอ ยังปัดผ้าเช็ดหน้าในมือนางตกพื้นด้วย ถ้านี่เปลี่ยนเป็นแม่นางน้อยคนอื่น เกรงว่าคงจะร้องไห้ออกมาตรงนั้นทันที แต่นางกลับไม่ได้ร้อง เพียงแต่นิ่งงันไปชั่วครู่ มองเขาอึดใจหนึ่ง นางก็เชิดคางพูดด้วยสีหน้าดื้อรั้นกลับมา จากนั้นก็หันหลังวิ่งออกไป ด้วยท่าทางโมโหฮึดฮัด หลี่ซิวเหยาพลันเกิดความคิด อยากสืบดูว่าแม่นางน้อยผู้นั้นเป็นคุณหนูบ้านใดกันแน่ วันรุ่งขึ้น หลี่ซิวเหยาก็ไปถามคนในวัดเฉิงเอินจริงๆ แต่เมื่อวานเป็นวันประสูติของพระพุทธองค์ มีคนมาจุดธูปที่วัดจำนวนมาก เขาได้ถามภิกษุหลายรูปแล้ว พวกเขาล้วนบอกไม่ได้ว่าแม่นางน้อยผู้นั้นเป็นคุณหนูจากตระกูลใด กลับมีภิกษุรูปหนึ่งบอกว่ามีแม่นางน้อยอายุราวๆนั้นอยู่นางหนึ่ง บอกว่าเป็นคุณหนูของบ้านผู้ช่วยเสนาบดีเยี่ย หลี่ซิวเหยาจึงไปวนเวียนอยู่หน้าประตูสกุลเยี่ยหลายวัน วันหนึ่งก็มองเห็นบุตรสาวของผู้ช่วยเสนาบดีเยี่ยในที่สุด แต่ก็ค้นพบด้วยความผิดหวังว่านั่นมิใช่แม่นางน้อยที่เขาเห็นในโถงข้างในวันนั้น เขาจึงได้แต่ล้มเลิกความคิดไปด้วยความจนใจ หากแต่ในใจเขากลับเฝ้ารออยู่ตลอด ว่าสักวันจะสามารถบังเอิญเจอแม่นางน้อยผู้นั้นที่ตามหัวถนน จากนั้นเขาก็จะคืนผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ให้นาง และบอกขอบคุณนางด้วยความจริงใจว่า ตอนนั้นข้าไปหลบร้องไห้เสียใจให้มารดาที่ลาโลกไปอยู่ในโถงข้างตามลำพัง ขอบใจเจ้าที่ปลอบให้ข้าหยุดร้องไห้ เพราะว่าน่าเสียดายหลี่ซิวเหยาไม่ได้บังเอิญเจอแม่นางน้อยผู้นั้นตามหัวถนนโดยตลอด เวลาไม่กี่ปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในช่วงไม่กี่ปีนี้ หลี่ซิวเหยาถูกคนสกุลหลี่เหยียบย่ำหมางเมินจนเหลืออด ตัดสินใจทิ้งผู้การเข้าร่วมกองทัพ อยากจะมีอำนาจให้ได้เร็วขึ้น และด้วยความเพียรพยายามอย่างไม่ลดละของหลี่ซิวเหยา เขาก็ได้เลื่อนตำแหน่งในค่ายทหารอย่างรวดเร็ว อย่างน้อยสายตาที่คนทั้งหลายในสกุลหลี่มองเขา ก็ค่อยๆมีความยำเกรงขึ้นมาแล้ว วันหนึ่งตรงกับวันครบรอบวันตายของบิดาพอดี เขาไปเซ่นไหว้บิดาที่สุสานบรรพชนสกุลหลี่ด้วยกันกับหลี่ซิวหยวน เมื่อก่อนหลี่ซิวเหยาไม่เคยเหยียบเข้าสุสานบรรพชน ตอนบิดายังมีชีวิตอยู่ ก็ไม่ได้ดีต่อเขาที่เป็นบุตรชายคนโตสายรองสักเท่าไหร่ แต่เขาก็รู้ว่ามารดาเขาปรารถนาจะได้ฝังในสุสานบรรพชนสกุลหลี่เสมอมา ด้วยเหตุนี้เมื่อปีก่อนหลี่ซิวเหยาจึงได้แอบขุดโครงกระดูกของมารดา ย้ายมาฝังในสุสานบรรพชนสกุลหลี่ข้างๆกับบิดาแล้ว นับตั้งแต่นั้นเขาถึงได้เหยียบเข้ามาที่สุสานแห่งนี้ เหตุผลเบื้องหน้าคือเพื่อเซ่นไหว้บิดา แต่อันที่จริงเป็นการเซ่นไหว้มารดาเขาต่างหาก หลี่ซิวเหยากับหลี่ซิวหยวน แม้จะเป็นพี่น้องกัน แต่ความสัมพันธ์ระหว่างคนทั้งสองหาได้ดีไม่ หลี่ซิวหยวนเป็นบุตรชายสายตรง เรียนหนังสือเก่งมาตั้งแต่เล็ก ได้รับคำชมเชยจากอาจารย์เป็นอย่างมาก อีกทั้งเขาก็เป็นคนสูงส่งบริสุทธิ์ ในใจนึกดูถูกหลี่ซิวเหยา พี่ชายที่เป็นทหาร และยิ่งกว่านั้นยังเป็นพี่ชายที่เกิดจากสาวใช้อุ่นเตียง หลี่ซิวหยวนไม่เคยเป็นฝ่ายพูดกับหลี่ซิวเหยาก่อนแม้แต่คำเดียว กับเรื่องนี้หลี่ซิวเหยาเพียงแค่ยิ้มอย่างไม่แยแส กับคนที่เขาไม่ใส่ใจ เขาไม่เคยสนอยู่แล้วว่าอีกฝ่ายจะมองเขาอย่างไร หลังออกมาจากสุสานบรรพชนสกุลหลี่ หลี่ซิวเหยากับหลี่ซิวหยวนก็เดินตามกันลงเขา สุสานแห่งนี้อยู่กลางไหล่เขาของภูเขาลูกหนึ่ง ในแถบชานเมือง ด้านล่างตีนเขามีที่ดินเพาะปลูกอยู่ผืนหนึ่ง บัดนี้เป็นเดือนหกพอดี สามารถมองเห็นได้ว่าป่าหม่อนในที่ดินออกผลสีดำอมม่วงเยอะมากแล้ว หากจะลงเขาอย่างไรก็ต้องผ่านที่ดินผืนนี้ และป่าหม่อนนี้ก็อยู่ข้างทางที่พวกเขาต้องผ่านเพื่อกลับจวนพอดี ดวงอาทิตย์เดือนหกดวงใหญ่ยิ่ง หลี่ซิวเหยาเดินมาตลอดทาง ก็รู้สึกคอแห้ง บ่าวชายที่เดินตามเขากับหลี่ซิวหยวน เห็นผลบนต้นหม่อนข้างทางเหล่านี้ ในดวงตาก็อดจะปรากฏแววกระหายอยากออกมาไม่ได้ ซ้ำยังมีคนลอบกลืนน้ำลายแล้ว หลี่ซิวเหยาไม่สนใจ ยังเอาแต่เดินตามทางของตนเองไปเงียบๆ แต่ทันใดนั้น หางตาหลี่ซิวเหยาก็เหลือบเห็นว่า ระหว่างใบไม้สีเขียวงอกงามบนต้นไม้ มีชายกระโปรงสตรีแทรกอยู่ ต่อจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงหวีดร้อง เขาตระหนกในใจ ยังไม่ทันคิดอะไร ก็รีบพุ่งตัวไปทางร่างที่ร่วงลงมาแล้ว แม้ว่าจะเคยได้พบหน้ากันหนหนึ่งเมื่อไม่กี่ปีก่อน แต่ในไม่กี่ปีนี้ เขามักจะฝันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโถงข้างเมื่อวันนั้นเป็นประจำ ในสมองจำได้เสมอว่าแม่นางน้อยผู้นั้นใช้เสียงใสเสนาะหู เรียกเขาว่าพี่ชาย ทั้งยังยื่นผ้าเช็ดหน้ามาให้ พร้อมกับรอยยิ้มเจิดจ้า ดังนั้นแม้เมื่อครู่จะเพียงแค่ได้ยินเสียงหวีดร้องสั้นๆเสียงเดียว หลี่ซิวเหยาก็ยังคงจำเสียงนี้ได้ทันที เขามองเห็นบนต้นไม้มีงูอยู่ตัวหนึ่ง สาวน้อยบนต้นไม้จะต้องถูกงูตัวนี้ทำให้ตกใจเป็นแน่ จึงได้หงายหลังตกลงมาจากต้นไม้ หลี่ซิวเหยารีบยื่นแขนไปรับนางไว้อย่างแน่นหนา อีกมือก็ใช้กระบี่ฟันงูตัวนั้นจนตาย จากนั้นพอเขาก้มหน้าลงมอง เห็นใบหน้าที่หมดสติไปแล้ว ในใจก็เต้นตึกตักไม่เป็นสัมขึ้นมา แม้จะผ่านไปเป็นปีๆ รูปร่างหน้าตานางโตขึ้นแล้ว และงามจรัสยิ่งกว่าเดิม แต่เขายังคงจำนางได้ในแวบเดียว ว่านี่ก็คือแม่นางน้อยในโถงข้างเมื่อวันนั้น หลี่ซิวเหยามองนาง ในใจราวกับรัวกลอง ฝ่ามือมีเหงื่อผุดขึ้นมาในพริบตา เวลานี้หลี่ซิวหยวนก็เดินมาแล้ว มองสาวน้อยในอ้อมแขนหลี่ซิวเหยาปราดหนึ่ง ก่อนจะมองเขา เห็นได้ชัดว่าแปลกใจว่าเหตุใดยามนี้พี่ชายสายรองที่แต่ไรมาไม่เคยแสดงอารมณ์ออกทางสีหน้าอย่างเขา ถึงได้หน้าเปลี่ยนสีอย่างมาก แต่หลี่ซิวเหยาไม่มีเวลาไปสนใจน้องชายคนนี้แล้ว เขาถึงขั้นไม่มีเวลาไปสนใจเรื่องอื่นใด เอาแต่มองสาวน้อยในอ้อมแขนตนเองแน่วนิ่ง คนที่คิดถึงมาเป็นปีๆ จู่ๆถูกตนเองอุ้มเอาไว้ในอ้อมแขนเช่นนี้ เขาถึงกับมีความรู้สึกเหมือนฝันไปทว่านางถูกงูตัวนั้นทำให้ตกใจจนสลบไปแล้ว หลี่ซิวเหยาอุ้มนางอยู่เป็นนาน นางก็ยังคงไม่ฟื้นขึ้นมา เขาจึงเริ่มเป็นกังวล เวลานี้เองก็มีคนมา บอกว่าตนเองเป็นบุตรชายของผู้ดูแลที่ดินนี้ และบอกว่าสาวน้อยในอ้อมแขนหลี่ซิวเหยาคือบุตรสาวของนายหญิงของเขา พร้อมกับต้องการให้หลี่ซิวเหยาวางนางลง หลี่ซิวเหยาเห็นนางยังสลบอยู่ ก็ไม่ยอมวาง เพียงแต่ถามคนผู้นั้นว่านายหญิงของเขาอยู่ที่ใด เขาอยากจะพาสาวน้อยผู้นี้กลับไปส่ง ต่อจากนั้นหลี่ซิวเหยาก็อุ้มสาวน้อย เดินตามหลังคนผู้นั้นไปพบนายหญิงของอีกฝ่าย
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ